กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Chris English Online Course of the Month ใช่แล้วครับ ทุกเดือนผมจะมีคอร์สออนไลน์สุดพิเศษ ที่จะสอนเป็นแบบ Class Exclusive ให้กับเพื่อนๆ ที่ติดตามผมในเพจของเรานะครับผม ในเดือนนี้นะครับคลาสของเราจะชื่อว่า Starter's English Back to Basics with อาจารย์คริสตามภาพหน้าปกที่เห็นตอนนี้เลยทีเดียวเนี่ยนะครับ ถ้าคุณถามว่าใครสอน <laughs> ก็อาจารย์คริสครับ จะเป็นแอนดรูบิงหรืออดัมแบรดชอว์เหรอ แล้วใครเหมาะสมที่จะเรียนคะ ก็เด็กโตจนขึ้นไปถึงท่านสวที่มีความรู้ภาษาอังกฤษที่อาจจะยังมีพื้นที่ยังไม่แข็งแรง ยังมีภาษาอังกฤษน้อย ยังรู้น้อยนะครับจำได้น้อย คืนครูไปหมดแล้วนะครับ รู้สึกว่ามีชั่วโมงบินภาษาอังกฤษไม่เยอะ อยากจะฝึกฝนขัดเกลาขัดสนิมนะครับ สร้างพื้นฐานภาษาอังกฤษให้ดียิ่งขึ้น คลาสนี้นะครับเราจะสอนอะไรเยอะแยะมากมาย เช่นศัพท์ภาษาอังกฤษที่ควรรู้และเทคนิคการเรียนรู้การจำศัพท์ได้อย่างถาวร 2 ครับการออกเสียงที่ถูกต้องแบบเบื้องต้นต้องทำอย่างไร การเรียบเรียงรูปประโยคแบบไม่ต้องรู้กฎ grammar มากขนาดนั้น ก็สามารถทำได้ เรื่องของพวกสำนวนหรือคำสุภาษิตหรือพวกวลีที่แบบมีความหมายแฝง เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่าที่จริงแล้วเราชาวไทยก็รู้กันบ้างแล้วนะศัพท์ภาษาอังกฤษเราก็รู้กันเป็นร้อยแล้ว สุภาษิตสำนวนฝรั่ง พวกคำพังเพยวลีฝรั่งเราก็รู้กันบ้างแล้วนะ รูปประโยคภาษาอังกฤษที่จริงคุณก็พูดถูกตามหลักไวยากรณ์เป็นธรรมชาติก็หลายประโยคแล้วนะ อันนี้หลายคำภาษาอังกฤษคุณก็ออกเสียงกันถูก หลายสิบเป็นร้อยคำแล้วเหมือนกันนะ นี่นะครับดังนั้นเราจะมาบอกว่าเราจะมาปูพื้นจากพื้นภาษาอังกฤษที่คุณมีแล้วกับ Starter's English นะครับ เรียนกันนะแบบวันละ 2 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงครึ่ง บางครั้ง 2 ชั่วโมง 59 นาทีแถมกันสุดๆ เรียนกันใน Facebook Live กลุ่มปิดกับผมอาจารย์คริสใน Facebook Live Broadcast หรือจะเป็นในคลาส Zoom ถ้าเป็นคลาส Zoom จะยิ่งสนุกเพราะคุณสามารถเข้ามาปฏิสัมพันธ์ใน Zoom กับผม ถามคำถามหรือฝึกฝนแบบสดๆ กับผมได้เลยทีเดียวนะครับ และสามารถกลับมาดูย้อนหลัง เพราะผมบอกเสมอนะครับว่าภาษาอังกฤษไม่มีโง่ มีแต่คำว่ารู้กับยังไม่รู้ และจำได้กับจำไม่ได้ คุณมาเรียนคุณจะได้รู้ เพราะเรียนรู้ แต่พอรู้แล้วอาจจะยังจำไม่ได้ เพราะการจำได้หรือคำว่า remember สมการมันคือ remember equals repeat plus review plus refresh นั่นเองครับ remember เท่ากับ repeat repeat แปลว่าทำซ้ำทำซ้ำแปลว่าอะไรครับ แปลว่า อ่านแล้วก็พูดซ้ำหรือทำซ้ำหรือพูดตาม ฟังแล้วก็ทำซ้ำก็คือพูดตาม review ก็คือกลับมาทบทวนอยู่เรื่อยๆ และ refresh ก็คืออะไรครับ คือพอไม่ได้ใช้นานก็กลับมาให้มันกระตุ้นให้มันกลับมาสดใหม่อยู่ในระบบร่างกายตลอดเวลา และจะบอกข่าวดีครับว่าไม่ต้องท่องภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แค่ท่องโลกภาษาอังกฤษ โลกอินเทอร์เน็ต โลกสื่อนะฮะที่มีภาษาอังกฤษยังไม่มีมนุษย์ตัวจริงมาในชีวิตของคุณก็ดูในสื่อก่อนเพราะมีมนุษย์ดีๆอยู่ในสื่อภาษาอังกฤษเยอะมาก เช่นเขาเองนะครับดังนั้นถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ทีมงานได้นะครับ คลาสนี้จะเริ่ม 30 31 พฤษภาคมนี้เรียนทั้งหมด 10 ครั้ง 4 สัปดาห์ ถ้าสนใจมาเจอเลยนะครับ เพราะภาษาอังกฤษแค่คริสก็มันแล้ว โอ้โห ใครคิดคำคมนี้